จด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 
ขึ้นทันไหมพี่
ทันทันทัน
ประเด็นคือมันจะมีเพื่อนตามมาด้วยครับพี่
ไม่มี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 นิ่งรอขึ้นนิ่งรอขึ้น ไปปุ้นปุ้นปุ้น
เทเลมันมาแล้ว
เฮ้ยวาร์ปอะไรวะวาร์ปไข่ฝันเอ้ยมันเทมานี่ไปที่ไปที่ไปที่ไป
เออเท ไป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 เออ
ไป
เฮ้ยแฟกยูอ่ะเขาพี่แบบแฟกยูอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
จริงอ่ะ
เออแล้วก็น่าระวัง
เฮ้ยหนูออก หนูกดออกมาแล้วอ่ะ เจอสะพานเต็นท์
เกิดบนบ้านสองชั้น
สวัสดีโซ รยา เต้นไม่มีเครื่อง
เกิดสถานของ
ตัวอะไรหน้าตัวอะไรหน้า
โอ้ยอีกแล้วกู
ไอ เบสเมนต์อยู่บ้านสองชั้นนะพี่
กาลาเทียเหมือนเดิมเลยไล่พี่
ตัวเดิมเลย
ตัวเดิม
ไม่รู้จะแบบของเรามาไม่เจอ
เฮ้ยไม่มีที่เล่นนะตรงนี้จะล้มไวนะเอาเครื่องก่อนเลย
ยังไม่ได้เข้าเครื่องเลย
ไอ้พี่ไม่มีที่เล่น
ครับครับลงขวาขวาขวา
โอ้ย ยังไก่ เป็น skin ที่ไม่ชอบสุดตั้งแต่สุ่มมาใช่ไม่ชอบเลยมีอันหนึ่งอ่ะที่ไม่ชอบก็คือโจเซฟไอตุลาการอ่ะนั่นก็ไม่ชอบแต่อันนั้นไม่สุ่ม
skin มันเหมือนอาม่าครับพี่
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเห็นถูกคนด้วยนะ
เอาไงดี
ขายเฟสดิเครื่องช้า
เขามาโซนอะต้องย้ายเครื่อง พี่นิ้งต้องเข้าแทนนะครับพี่
มันปักแกบยัดมาหาพี่
ไกลดิถ้าเกิดนิ้งเข้าเครื่องไม่ได้ตีอะไรต้องมาช่วย
ไป
เข้ามาผมแบบ
มาก็มามันไม่มีทางเลือกคนอื่นไกลหมดเลย
แถวนี้
เฟิร์สมาตลอดเลยว้ายเนี่ย
วันไหนใครเฟิร์ส
ว่าต้องล้างอาถรรพ์
เฟิร์สบัตรอยู่อย่างนั้นแหละพี่
ที่วัด สักทีแหละ ใช่ใช่มันเป็นบางวันวันไหนโดนก็โดนตลอดแหละ
แบบเหมือนดวงสั่งมา
ระวังเทเลอร์
ต้นตั้ม
สาม
พี่จะเล่นบ้านใหญ่
หนึ่ง
เป็นอยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่พี่ไม่เป็นไรพี่ตายแล้ว
อืม
อืม
อึ๋งคืออะไรวะ
ถึงคืออะไร
ชนอะชนชน
อ๋อ
ปักอุ่นหาพี่เบิร์ดแล้ว
แก็บยัด ปักได้เวลาบนบันไดปักได้ปะอุ้มไหมตี้ อุ้มหรือว่าหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
ไปอะไป
ปิดไฟฐานนี้สองให้หน่อยไฟ
น้องทัน
ผมปิดแล้วค่ะพี่
โอเค ขึ้นได้ป่ะพี่เดี๋ยวน้องไปปิดสามให้
พี่กำลังวิ่งไปน่าจะได้น่าจะได้
พี่
พี่ผมหน่อยอะ
เองคานไปก่อนพี่ปิดด่านนี้สามให้พี่พอ
หมด
เห็นแล้วพี่จัดไป
เขามีเทเลนะครับพี่
ก็อาจจะไม่ได้เอามาก็ได้
ปุนปุนปุ
เอามาเชื่อผมสิ
น
ไปด้วย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วยไป
ไป
ไป
ด้วยไปด้วย
ไปสถานีสามมันจอดสถานีสามมันอยู่สถานีสาม
ไปด้วย
ไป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  ไปกันหมดไปกันหมด
หนีหมดเลย
อะไรกินกันเนี่ยตัวใครตัวมันนะ
ไปบล็อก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 
ผมช่วยได้ผมช่วยได้
แล้วน้องเฮ้ยบล็อกตรงนี้ได้ปะเนี่ยมันลงตรงนี้วะ
ไม่ไม่ไม่เออ
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่ต้องหาโอกาสไปนั่งขึ้นใหม่แล้วพี่ก็กลับไปหนึ่งนะ
ก็เออใช่หิวก่อนได้ไหม
มันเอาไอ้ได้
เขาจับไปแล้วเขาจะไปไล่พี่เบิร์ตต่อ
เออเออใช่มันจะเอาต่อเนี่ย
กบรอยเท้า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 
ร้ายนี่มันร้ายนี่มันร้ายเออ โอ้โหเก็บยามาขนาดนี้ไม่ต้องกบแล้ว
ไอ้ตี้เองรักบี้เหลือเปล่า
Why you focus me นะ
ไม่ไล่ ต่อด้วย
เอ้ยมันเอาไอ้ตี้ต่อ หิวเลยหิวเลย
ไอ้เครื่อง เราขาดเยอะเนี่ย
พี่ฮะแล้วพี่หมดละ0%
พี่บล็อกอยู่พี่บล็อกอยู่
สวย
พี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่
พี่วิ่งมาข้ามมาอีกฝั่งแล้ว
โคตรไวเลย
มีตรงไหนผมไปได้บ้างอะ
ขึ้นรถไฟไงขึ้นรถไฟแล้วข้ามมาอีกฝั่งไง
มีไทยครับพี่
เดี๋ยวหมดแล้วตี้วาร์ปวาร์ปวาร์ป
วนได้ไหมล่ะ
come on baby come on come on come on
ไปแล้วครับพี่
เร็ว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  โคตรปั่น bye bye นะจ๊ะ ไปหนึ่งเลยไปหนึ่งเลย
นั่งรถไฟกันไปแล้วนั่งรถไฟกันมา
หันบอกเล่นอะไรกันวะ
นิ่งๆพี่ขออยู่
พี่มันขึ้นไปปิดไฟสถานีพี่มันขึ้นไปปิดไฟ
มัน ก็สถานีสอง สถานีสามเออ
อ๋อยืนนิ่งเลย
บอกเล่นกันนะแค่ ปิดก็ได้
ลงมาละลงมาละลงมาละ
สงสารจัง
เดี๋ยวพี่ฉีกเดี๋ยวพี่ฉีกมันจะเดินมา
อุ๊ย
เฮ้ยพี่มันแก็บยัดมา เฮ้ยเอ้ยเออ อ๋อมันปักมาดูเฉยๆว่าเราทำอะไรกันอยู่ เทเลยังไม่มา
เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา
เทเลยังไม่มาดิ
ผมอ้อมไป ไม่ได้แตะเครื่องเลยนะเฮียโอ้โหนี่อย่างเดียว
มีตายมีตาย
เออ นี่อย่างเดียวเลย
มันปักแก็บยัดมาอีกแล้วมันปักมาดูอีกแล้วมันนี่มันอยู่สถานีสองมันอยู่สถานีสองมันกำลังเดินไปเครื่อง
ไล่ปิดไฟในสถานีแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ไปปิดสามให้เหมือนเดิม
มันยังไม่ได้ปิดมันยังไม่ได้ปิดสถานีสองมันยังไม่ได้ปิดมัน
พ่ออยู่หลังบ้านค่ะ
โอเคนั่งรถไฟได้นะเดี๋ยวปิดสามให้
เขาไล่ไปฟุ้ยเขาไล่ไปฟุ้ยเขาไล่ไป
รถไฟอยู่หนึ่งครับพี่
เดี๋ยวพี่ปิดสามให้ง่ายเผื่อเองจะนั่งรถไฟกลับมาฝั่งมาสี่อ่ะ
เขาไล่นอนเขาไล่นอน
โอเค
ปิดได้ละ
ปัดเลยฮะปัดเลยฮะ
พี่ฟ้าขึ้นรถไฟไปเขาอยู่ผมไปบล็อกให้
พี่อยู่สถานีสองอะดิ เองจะนั่งรถไฟมารับพี่ปะล่ะ
นั่นเลย
ไปฮะ
แต่พี่จะไปเอ๊ะนั่นไง <laughs>
ผิดมาเปิดกลับไปโกง
ผมใช้ไทยไปแล้วอ่ะเอ๊ะเออใช่ผมใช้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร มีวาร์ปอยู่2 อัน
เนี่ยก็ช่วยขึ้นมาช่วยขึ้นมาแล้วก็ไปขึ้นรถไฟแล้วก็ข้ามมาสถานีหนึ่งสถานีสี่ไง
ค่อย ไกลมากเลยครับพี่
เออว่ะไกลว่ะ
ไม่ต้องให้คนไม่มีไทยช่วยเอ้ย
ก็ตี้ไงตี้ไม่มีไทยแต่ตี้เจ็บอยู่เสี้ยวอะดิ
เดี๋ยวบอกให้พี่กลับมานั่งรถไฟ
เดี๋ยวหนูเข้าก็ได้พี่
โอ้ยโดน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  เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแทงมา
เพราะแก๊ปย้ายผม
โอ้ยโดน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 ใช่แกบยาอยู่กับพี่หลุดละปล่อยละปล่อยละ
เขาแอบแซบกันแล้วเธอ
โอ้ โห
เทเลเหรอเทเลเหรอ
เออเทมาหาพี่
เทไปเลย
ให้ผมนั่งรถไฟไปสถานีสี่ไปรับไหมฮะ
ไปเราไป มาดิตี้เออนั่งมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปสถานี
ไปมาไปมา
เราปั่นก่อนเราปั่นก่อน
ไกลอะครับพี่ไกลมาก ปั่นดีกว่า
เฮ้ยเองจะปล่อยผมไฟเหรอ
รถไฟรถไฟรถไฟเอามาสถานีสองให้หน่อย
ไอ้ตี้เร็ว ไอ้ตี้ไปอยู่ไหนก่อน
ตีมันบล็อกพี่อยู่เนี่ย
อยู่สถานีสองอะ ผมบล็อกให้ผมของ
ไปไป เออพี่สับสามพี่เป็นสับสาม
โอเค
เหลือเครื่องนึงป้าเมื่อกี้ไปปั่นไหนสิงโต
พี่ปัดหน่อยเดียวเอง โอ้ยโดนลูกปั้นโอ้โถเอ้ย
สวย
ไปคู่
แตกแล้ว
ตี้ตายแล้วเหรอตี้เฟสสองไม่เหรอ
พี่เบิร์ดอะ
ตาย
ล่วงไงล่วงครู
พี่เบิร์ดตัวเอ
ตุยเย่
ไปคนหนึ่งช่วยคนหนึ่งนิ้งต้องเข้ามั้งนิ้งไม่เจ็บอ่ะ
ใช่
ตูมกลายเป็นโกขันสาบไปแล้วเมื่อกี้โดนลูกปั้นไงเจ็บติ่งอยู่
ปวดนักใช่ไหมปวดนักใช่ไหม ตั้งไหนอะตี
สถานีสอง
สถานีสองอะ
ไอโยพี่หนิงวิ่งไปละ
นิ้งต้องยื้อเวลาว่ะ นิดหนึ่ง มัน
มันขึ้นไม่
มาปิด
ปิดไฟ
เป็นไฟมัน
ไฟ
ปิดไฟ
ขึ้นไม่เป็นไฟ
ไฟ
<laughs>
59รอนิดนึงปิมหัว
เขาบอกปวดหัวเลย
มันเข็ดเข็ด
แม่งเล่นตีสถานีเลย
ต้องไปแล้ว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 
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ระวังรูปปั้นมันจะวางรูปปั้นมันจะวางรูปปั้นฉีดน้ำหอม
ทางแคบด้วย ทางแคบด้วย
ฉีดน้ำหอมรอ
สวย
บล็อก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 อาร์ตี้โดนถ้าเกิดอาร์ตี้โดนต้องจุ่มหัวเน้ง
โอ๊ย
รอจุ่มหัว ฉีดน้ำหอมแล้วก็
โอ๊ย
99สั่งจุดได้นะ
รับแผลโอเค จุดแล้วก็ไปขึ้นรถไฟจุดแล้วไปขึ้นรถไฟไปเปิดไฟสถานีสองเน้งไปเปิดไฟสถานีสอง
พี่ไปเปิด
จุด
ขึ้นทันไหมพี่
ทัน
ประเด็นคือมันจะมีเพื่อนตามมาด้วยครับพี่
ไม่มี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 นิ่งรอขึ้นนิ่งรอขึ้น ไปปุนปุนปุน
เทเลมันมาแล้ว
เฮ้ยวาร์ปอะไรวะวาร์ปไข่ฝันเอ้ยมันเทมานี่ฮัลโหลสวัสดี
เออเท เออแล้วพวกเราไปอยู่สถานีหนึ่ง
เออเรียบร้อย
เฮ้ยโดนคนเดียวโดนคนเดียว
พี่
<laughs> รอรอรอ
<laughs>
รอตบเลย
รอ20 วิได้อยู่
แซบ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 รอแชบรอแชบรอแชบ
เทไปแล้วมันเทไปแล้ว
20 วิแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไฟกลับไปสถานีเหมือนเดิม
ตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่
เออ
ตีเดี๋ยวเราฮิวเสร็จย่าเราขึ้นรถไฟแล้วเว้ยเราก็ทิ้ง
แล้วเดินผักแล้วนะ
เออ
ทิ้งไว้เออใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ไปฝั่งนู้น มาเทไม่ทันมาเทไม่ทัน
ไปที่ไปที่ไปที่ไป
ไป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 เออ
ไปเร็ว <laughs> เราจะไม่
เดี๋ยวจะเรามาแก็บยานไปนะแค่นั้นแหละ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เออแล้วจะพอมันเดินไปไกลๆแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาคนหนึ่งมาช่วยนิ้งเออพอนิ้งเฟสแรก
<laughs> โอ้ย
รอรอรอเปิดประตูคนหนึ่งแล้วก็รอรถไฟคนหนึ่งเออ
ไปถึงเขาไปถึงเขา
ไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิด
ศึกรถไฟ
เดี๋ยว เออรอตี้รอมาช่วย
ศึกรถไฟ มันปักมาก็ปักมาดิก็
แก็บยา
เออรถ
ปักมาดิ
20 วิก็ขึ้นได้เลยนะตี้มาช่วย
ก็ไป
ไฟกลับมาก็ได้กลับมาทางนี้เออถ้าเกิดมันไอ้นี่นะ
ตี้ตี้ตี้มันมาแล้วตี้
ตี้ขึ้นรถไฟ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 
ตี้รอพี่ด้วยตี้รอพี่ด้วย ไอ้ตี้ไม่งก็ไม่รอกูแล้ว
ไม่เนี่ย ทันไหมเนี่ย
ทันทันทันไฟต้องวางวามาข้างท้ายนะไม่งั้นไม่ทัน
ไอ้ตี้มันยังไม่รอเราพี่เมื่อกี้
รถ
ยังไม่ทันเลยอ่ะ
ไฟ ประตูวาร์ปมาเลยมันยังไม่ทัน
มันจะเรียกว่า
วาร์ปมาช่วยมาช่วยทันอยู่20 วิ20 วิ20 วิ
กระโดดหมดกระโดดหมดแล้วกระโดดหมดแล้ว
จะได้หมดแล้วจะได้หมดแล้ว
รถไฟรถไฟรถไฟขึ้นรถไฟแล้วกันไป
ไอ้ตี้ตี้มาเร็วตี้
ไอ้ตีขึ้นไม่ได้ละไอ้ตีเรียบร้อยไปเร็วไปเร็วดี ไปเก็บยาไปกลับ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 เออไป
ปวดหัว
ไอ้ตีตายแล้วไอ้ตีตายแล้ว
เก้าอี้หมดแล้วหรือเปล่าเก้าอี้หมดเอ้ย
สรุปรอดคนเดียวโอ้ย รถไฟ MVP
เหนื่อย
ตายหมดเพราะรถไฟ ไอ้แม่ง
รถไฟ MVP จัด แล้วมันบักมาอีกแล้ว
เฮ้ยหลบได้
ไม่ก็นั่งกลับอีกอะพี่
เออใช่
ระวังกระแทกระวังกระแทก
เออ
ระวังติ่งเราไม่หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ย
หมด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 
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เร็ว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 
เร็วเข้าเร็ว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 
เร็ว เร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
ไม่อย่างที่
แม่งรถไฟ MVP จัด
เฮ้ยแฟกยูอ่ะเขามีแบบแฟกยูอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
จริงอ่ะ
เออแล้วก็น่าระวัง
เฮ้ยหนู กดออกมาแล้ว
<laughs> Are you okay? <laughs> แต่น้องก็ตอบว่า no.